ใช้แล้วดีมากทุกคน Wendy Red Velvet นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์กระจ่างใสขึ้นนะคะ ติดใจนะ มันใช้ดีนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับฟ้าในช่อง underfaahh อีกแล้วนะคะสำหรับสาวๆ คนไหนที่อยากมีผิวใสแบบ 3D เหมือนไอดอลเกาหลีแล้วก็ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เพราะคลิปนี้นะคะ ฟ้ามีเคล็ดลับดีๆ และผลิตภัณฑ์ดีๆ มาฝากทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าขอนำเสนอนี่เลยค่ะ เซรั่มใหม่จาก Pond's นะคะ Pond's 3D Glow Serum หรือว่าเซรั่ม 3D นั่นเองนะคะ ขอนอกเรื่องนิดนึง เพราะว่าตัวนี้ Wendy Red Velvet นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์ก็คือต้องเชื่อเขาเลยนะคะ เพราะว่าคือ Wendy คือผิวดีมากทุกคน ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าเซรั่ม 3D ตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยใสแบบไอดอลเกาหลี ผิวแบบสาวเกาหลี 3D ไปเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเซรั่ม 3D ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของกลูตาบูซี วิตามิน B3 แล้วก็ 3D ไฮยาลูรอนนะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะช่วยลดจุดด่างดำลดรอยสิวนะคะ ผิวของเราก็จะดูกระจ่างใสแล้วก็ดูมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไม่พอค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะ เขายังจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียน กระชับรูขุมขนแล้วก็อิ่มน้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีถึง 15 เท่าเลย ขอเล่าก่อนเลยนะคะ ว่าตอนแรกเนี่ยฟ้าซื้อแบบนี้นะคะ มาใช้เนอะคือแบบซองนะคะ คือราคาเขาดีมากอะซองละ 29 บาทเอง คือตอนที่ฟ้าซื้อมาลองก็คือถ้าไม่ดีเราก็ไม่ได้เสียดายมากอะเนอะเพราะว่าราคาเขาดี แต่ปรากฏว่าใช้แล้วดีมากทุกคน ฟ้าก็เลยต้องไปซื้อแบบขวดมาใช้นะคะ แบบนี้นะราคา 399 บาท แต่ว่าก็คือ 399 บาทก็ยังราคาดีอยู่ดีเนอะเดี๋ยวฟ้าจะให้ดูเนื้อเขานิดนึงนะคะอ่ะ นี่ เนื้อเขาแบบเบาบางมากอ่ะลองเกลี่ยนะคะคือเนื้อเขาเบาบางแล้วก็ซึมง่ายมากๆค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ แบบร้อนแล้วก็เราต้องใส่แมสนะ เราควรหาเซรั่มอะไรที่เนื้อเบาบางแบบเนี้ยมาใช้มากๆ เพราะว่าเวลาเราใส่แมสอะมันสามารถทำให้อุดตันได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือถือว่าตอบโจทย์นะ เพราะว่าเนื้อเบาบางดีมาก เดี๋ยวเรามาทากันเลยค่ะ พอทาลงไปแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามันซึมง่ายมากๆ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบความมันไว้ด้วย สามารถทาได้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าเลยค่ะ ดูหน้าหลังจากที่ได้ทาเซรั่ม 3D ไปแล้วนะคะ หน้าก็จะดูมีความชุ่มชื้น อิ่มน้ำ ดูผิวดีนะคะ เทียบ before after ให้ดูเลย จะบอกว่าหน้าดูชุ่มชื้นมากๆจริงๆนะคะ ทุกคนคะหลังจากที่ฟ้าได้ลองใช้เซรั่ม 3D ตัวนี้แล้วนะคะ ฟ้าก็รู้สึกว่าผิวหน้าของฟ้าเนี่ยมีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วรูขุมขนเนี่ยก็จะมีความแบบตื้นขึ้น แล้วก็คือเหมือนกระชับรูขุมขนด้วยอะค่ะ แล้วก็ผิวหน้าจะดูเรียบเนียนนะคะ ผิวดูสม่ำเสมอกันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีความอิ่มน้ำแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆ คือ feel แบบสาวเกาหลีเลยทุกคนถือว่าเลิศมากๆเลยค่ะ ถือว่าฟ้าอยากให้เพื่อนๆลองได้ลองจริง ๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเลิศมากๆ คือราคามันเบาด้วยอะทุกคน แล้วถ้าเกิดใครที่แบบยังไม่มั่นใจแบบฉันไม่เชื่อแกหรอกก็ลองไปใช้แบบซองก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าราคาแค่ 29 บาทเท่านั้นคือมันแบบมันถูกมาก ถ้าเกิดใช้ไม่ดีก็ไม่ต้องเสียใจมากนะคะ ถ้าเกิดใช้ดีก็ไปซื้อแบบขวดมาใช้นะคะ แต่รับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องได้ใช้แบบขวดแน่ เพราะว่ามันแบบติดใจนะ มันใช้ดีนะสำหรับวันนี้นะคะ ฟ้าก็เอาตัวนี้มานะคะเซรั่ม 3D ของ Pond's นะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน ก็ถ้าเกิดใครชอบใครเคยใช้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้ฟ้ารีวิวตัวไหนอะไรยังไงนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างไว้ค่ะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
사랑해는 초콜릿이.